ความรัก บางครั้งมันก็เหมือนกับเปลวไฟท่ามกลางพายุหิมะ ทั้งอบอุ่น แต่ก็อันตราย แล้วบางครั้ง ความรักก็เกิดขึ้นในที่ที่ไม่ควรเกิด กับคนที่ไม่ควรจะรัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกชาวโลกแห่งรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวความรักที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน และดำดิ่งสู่ก้นบึงของจิตใจมนุษย์ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวในค่ำคืนนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบงานศิลปะ เรื่องราวที่ไร้การเซ็นเซอร์ และเนื้อหาที่เจาะลึกถึงอารมณ์ดิบแบบ สิบแปด บวก ในมุมมองที่แตกต่าง อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ เคฟพิก ดอท คอม นะคะ ที่นั่นมีอีกโลกหนึ่งรอคุณอยู่ แต่สำหรับตอนนี้ปรับลดแสงไฟในห้องลง ห่มผ้าให้ผ่อนคลาย แล้วปล่อยใจไปกับเรื่องราวของคุณแม่วิและท็อป ในค่ำคืนที่ความหนาวเหน็บหลอมละลายศีลธรรมจนหมดสิ้น เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่รีสอร์ทส่วนตัวบนยอดเขาสูง ทางภาคเหนือของไทย ในช่วงเวลาที่ฤดูหนาวกำลังทำงานอย่างหนักหน่วงที่สุด วิ หญิงสาววัย สี่สิบ ปี ที่กาลเวลาไม่อาจทำร้ายความสวยของเธอได้ เธอยังคงดูสาวสะพรั่ง รูปร่างที่ดูแลอย่างดีทำให้เธอดูเหมือนพี่สาวมากกว่าแม่ เธอตัดสินใจพาลูกชายเพียงคนเดียวคือท็อป หนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปี ที่กำลังก้าวข้ามวัยเด็กไปสู่ความเป็นชายหนุ่มเต็มตัว มาพักผ่อนเพื่อหนีความวุ่นวายในเมืองหลวง วิเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบกรับภาระและความเหงามานานหลายปี ภายใต้รอยยิ้มที่เข้มแข็ง ลึกๆแล้ว เธอโหยหาความอบอุ่นและการปกป้อง ส่วนท็อป เขาเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ร่างกายที่สูงใหญ่ ไหล่ที่กว้างขึ้น และสายตาที่เริ่มมองโลกเปลี่ยนไป ทำให้วิเริ่มรู้สึกแปลกประหลาด ความรู้สึกที่เธอพยายามกดมันไว้ลึกสุดใจ บรรยากาศที่รีสอร์ทนั้นเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของกันและกัน ค่ำคืนนั้นอากาศหนาวจัดจนอุณหภูมิติดลบ ทั้งสองคนนั่งผิงไฟอยู่ที่ห้องโถงกลาง แสงไฟสลัวสีอม สะท้อนใบหน้าของท็อป ทำให้วิเผลอมองลูกชายของเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่สายตาของแม่ที่มองเด็กน้อยอีกต่อไป แต่มันคือสายตาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังมองชายหนุ่มตรงหน้า ไวน์รสเลิศถูกเปิดขึ้นเพื่อช่วยคลายความหนาว แก้วแล้วแก้วเล่าที่ถูกดื่มด่ำ รสชาติขมปร่าผสมความหวานของแอลกอฮอล์เริ่มทำหน้าที่ของมัน มันค่อยๆละลายกำแพงแห่งความยับยั้งชั่งใจ ลงทีละน้อย บทสนทนาเริ่มเปลี่ยนไป จากเรื่องเรียน เรื่องอนาคต กลายเป็นเรื่องความรู้สึก เรื่องความเหงา วิเริ่มระบายความในใจถึงความเหนื่อยล้าที่ต้องเป็นผู้นำครอบครัวเพียงลำพัง ท็อปที่นั่งฟังอยู่เงียบๆ ขยับตัวเข้ามาใกล้แม่ของเขามากขึ้น เขาเอื้อมมือไปกุมมือของวิเอาไว้ มือของเด็กหนุ่มที่เคยเล็กนิดเดียว วันนี้กลับใหญ่และอบอุ่น จนวิรู้สึกวูบวาบไปทั้งตัว แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมโตแล้ว ผมดูแลแม่ได้ ท็อปกระซิบเสียงแผ่ว พลางสบตาผู้เป็นแม่ แววตาคู่นั้นมันเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่มากกว่าความห่วงใย มันคือแรงดึงดูดของธรรมชาติที่ไม่สนสถานะทางสังคม วินิ่งงันไปชั่วขณะ หัวใจของเธอเต้นแรงผิดจังหวะ ความต้องการความรัก ความใคร่และความอบอุ่นที่ถูกขังไว้นาน เหมือนเขื่อนที่กำลังจะแตก เธอมองริมฝีปากของชายหนุ่มตรงหน้า และในวินาทีนั้น เส้นศีลธรรมบางๆ ที่ขีดกั้นระหว่างคำว่าแม่ลูก ก็ถูกความปรารถนาครอบงำจนมองไม่เห็น วิขยับตัวเข้าใกล้ท็อปจนสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากร่างกายของกันและกัน กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ผสมกับกลิ่นกายชายหนุ่ม ทำให้สติของวิขาดพึ่ง เธอวางมือลงบนแก้มของลูกชายของเธอ แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอก้มลงกระซิบที่ข้างหูของเขาด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าแต่หนักแน่นในความรู้สึก คืนนี้ ที่นี่ไม่มีแม่กับลูกนะท็อป วิเอ่ยประโยคนั้นออกมา ประโยคที่เหมือนกุญแจปลดล็อกทุกอย่าง ที่นี่มีแค่ผู้หญิงที่ชื่อวิกับผู้ชายที่ชื่อท็อปเท่านั้น คำพูดนั้นเหมือนคำอนุญาต เหมือนการปลดปล่อยพันธนาการ ท็อปไม่ได้ถอยหนี ตรงกันข้าม เขาโอบกอดร่างของผู้หญิงตรงหน้าไว้แน่น ในค่ำคืนที่เหน็บหนาวที่สุด ทั้งสองคนเลือกที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับกันด้วยวิธีที่โลกภายนอกอาจไม่ยอมรับ ไฟในเตาผิงที่ว่าร้อนแรง ยังไม่อาจเทียบเท่ากับไฟปรารถนาที่ลุกโชนขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของขุนเขา มันคือบทเพลงรักที่ผิดบาป แต่กลับหอมหวานและเร่าร้อนจนทั้งคู่ไม่อาจปฏิเสธความสุขที่ได้รับ เขาข้ามเส้นความเป็นจริงไปสู่ดินแดนแห่งความลับ ดินแดนที่มีเพียงเขาสองคนเท่านั้นที่รู้และเข้าใจ แสงแรกของดวงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้อง ความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นพร้อมกับความสว่าง แต่น่าแปลกที่ทั้งวิและท็อปกลับไม่มีใครรู้สึกเสียใจกับการกระทำเมื่อคืน สายตาที่พวกเขามองกันและกันเปลี่ยนไปตลอดกาล มันมีความผูกพันที่ลึกซึ้งเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ พวกเขานั่งดื่มกาแฟด้วยกันที่ระเบียง ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ยถึงเรื่องราวเมื่อคืน แต่ภาษากายและการสัมผัสบอกทุกอย่าง พวกเขาตกลงกันด้วยความเงียบ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเขาแห่งนี้ จะถูกฝังไว้ที่นี่ จะเป็นความลับสุดยอดที่ไม่มีใครบนโลกได้รับรู้ วิกลับมาเป็นแม่ที่แสนดี และท็อปกลับมาเป็นลูกชายที่กตัญญูในสายตาคนภายนอก แต่ลึกลับข้างใน พวกเขารู้ดีว่า โลกอีกใบที่พวกเขาสร้างขึ้นร่วมกันนั้น มันช่างเย้ายวนและยากที่จะลืมเลือน และนั่นคือเรื่องราวของวิและท็อปค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกจุกในอกหรือสับสนใช่ไหมคะ ในมุมมองของรายการโลกแห่งรัก อยากฝากแง่คิดเล็กๆ ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ความรักหรือความใกล้ชิดบางครั้งมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีความเปราะบางทางอารมณ์ หรือขาดที่พึ่งทางใจ กรณีของวิและท็อปสะท้อนให้เห็นถึงภาวะพึ่งพิงทางอารมณ์ที่มากเกินขอบเขต หรือ emotional incest ซึ่งอาจเกิดจากความเหงา หรือการขาดคู่ชีวิต สิ่งสำคัญคือการมีสติและการรักษาระยะห่างที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้ความรักที่บริสุทธิ์กลายเป็นปมปัญหาที่แก้ยากในอนาคต ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ แต่ความถูกต้องและสถานะก็เป็นสิ่งที่ค้ำจุนสังคมเราไว้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวในวันนี้คะ คุณคิดว่าความรักของพวกเขาเป็นสิ่งที่ให้อภัยได้เพราะความเหงา หรือเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์คะ ลองคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แอดมินรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe ติดตามช่องโลกแห่งรัก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และอย่าลืมนะคะสำหรับเนื้อหา Exclusive แบบเต็มอิ่ม ไปเจอกันที่เว็บไซต์ เคฟพิก ดอท คอม ค่ะ สำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเจอรักที่ดี และอยู่ในที่ที่ควรอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ